สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่ช่องอาตี๋วิกผมนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเป็น วิกผมรุ่นนี้เลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับจะเป็นวิกผมแท้ 100% นะครับผม จะเป็นงานทอขวัญ แบบ mono นะครับผม จะเป็นงานทอขวัญแบบโปร่งนะครับผม สีนะครับจะเป็นสีน้ำตาลประกายทองนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ความยาวเส้นผมอยู่ที่ 30 cm นะครับผม วิกผมแท้นะครับ สามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบ ม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม สีนี้จะเป็นสีสั่งทำพิเศษนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับ วิกผมแท้นะครับ หลายคนอาจจะเคยใช้มาแล้วหรือไม่เคยใช้นะครับ ตัวงานนะครับสามารถสระทำความสะอาดได้ สามารถไดหนีบม้วนทำวอลลุ่มเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านในนะครับผมจะเป็นงานทอผ้ากันระคายเคืองนะครับผมไม่อบไม่ร้อนและไม่คันนะครับผมตัววิกนะครับจะมีตัวปรับระดับความแน่นนะครับผมอยู่บริเวณท้ายทอยนะครับผมเราสามารถปรับระดับความแน่นได้ตรงนี้เลยนะครับผมจะเป็นช่องแบบนี้นะครับ ตัวปรับระดับความแน่นนะครับผม น้ำหนักเบานะครับผมสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวันนะครับผม อายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับ ถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็ใช้ได้นานนะครับผมหวีที่ผมใช้จะเป็นหวีตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็นหวีเกาหลีนะครับ หวีสำหรับหวีวิกผมนะครับผม สีสวยมากนะ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใส่ในหุ่นให้ดูกันนะครับ ลักษณะการใส่นะครับ แล้วแต่เราถนัดนะครับผมลักษณะการใส่เหมือนเราใส่หมวกนะครับ พูดง่ายๆนะครับผม เราใส่มาแล้วนะครับ ถ้าด้านหน้ายาวไปนะครับผม เราดึงถอยหลังได้ ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็มาหวีจัดแต่งทรงผมนะครับผม นี่นะประมาณนี้นะใส่ง่ายๆวิ อายุการใช้งานนะครับผมเป็นปีๆนะครับผม ใช้งานง่ายๆนะครับวิกผม รุ่นนี้จะเป็นงานทอขวัญแบบ mono นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับงานรุ่นนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับผม สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และอาตี๋วิกผมต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ